สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันสุดารังกุพันธ์เป็นประจำทุกวันพุธนะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะคะ วันที่ เจ็ด ตุลาคมนะคะ ก็ได้มีการแถลงข่าวโดยคุณจาตุรนต์ฉายแสง ซึ่งท่านได้พูดถึงกรณีจาก หก ตุลา หนึ่งเก้า ถึงรายงานคอปนะคะ โดยในประเด็นสำคัญต่างๆนั้นก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการค้นหาความจริงที่ดูยังจะไม่มีข้อยุติว่าเป็นความจริงทั้งหมดนะคะ ของคอป รวมถึงการที่มีผู้ได้รับผลกระทบทางการเมืองมากมายนะคะ ในโอกาสนี้นะคะ รายการถอดสลักข่าวก็ได้เรียนเชิญคุณจาตุรนต์ฉายแสงนะคะ มาพูดคุยกับเราเพื่อให้ ความรู้นะคะ และก็ความเข้าใจเกี่ยวกับประเด็นของการค้นหาความจริง ไม่ว่าจะเป็นบทเรียนจากเหตุการณ์ หก ตุลา หนึ่งเก้า มาจนถึงเหตุการณ์เมษาพฤษภา ห้าสาม นะคะ ขณะนี้คุณจาตุรนต์ก็ได้อยู่กับเราในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณจาตุรนต์ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ให้โอกาสในรายการถอดสลักข่าวนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะที่สิ่งประเด็นที่เราสนใจที่จะมาพูดคุยกันก็คือเรื่องของบทเรียนจากเหตุการณ์ หก ตุลา หนึ่งเก้า แล้วก็ในเหตุการณ์ที่สังคมไทยเพิ่งจะผ่านจากเหตุการณ์ความเลวร้ายนะคะ จากการใช้ความรุนแรงต่อประชาชนในเดือนเมษาพฤษภา ห้าสาม นะคะ ตรงในประเด็นนี้ คิดว่าเราควรจะถอดบทเรียนที่เพื่อให้เราสามารถออกจากวิกฤตนะคะ หลังจากเหตุการณ์ความรุนแรงในสังคมไทยไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใน หก ตุลา หนึ่งเก้า หรือว่าเมษาพฤษภา ห้าสาม ได้ยังไงบ้างคะ
ก็มีทั้งสองเหตุการณ์มีทั้ง คล้ายกัน และต่างกันนะครับ
ค่ะ
คือเหตุการณ์ หก ตุลามีการ วางแผนอย่างเป็นระบบเพื่อจะ จัดการใช้ความรุนแรงกับนักศึกษาประชาชนโดยเฉพาะนักศึกษา ที่มีความเห็นต่างกับรัฐ แล้วก็มีการ เข่นฆ่าไปอย่างทารุณมาก แล้วก็ตามมาด้วยการรัฐประหารใน อาจจะเรียกว่าในวันเดียวในวันเดียวกันกับที่มีการ การเข้าไปปราบเข้าไปฆ่า
ค่ะ
แล้ว หลังจากนั้นก็ ไม่มีการ ที่จะหาความจริงไม่มีการที่จะลงโทษผู้ที่ ฆ่าประชาชนและผู้ที่ ทำรัฐประหาร เพราะว่าเขาก็นิรโทษตัวเองได้ตามโดย โดยทันทีทันใดหยุด
อืม
เหมือนกับการเหตุการณ์อีกหลายๆเหตุการณ์นั่นเอง
ค่ะ
ต่อมามีคนคิดจะค้นหาความจริง ก็จะติดตรงที่ว่าค้นหาไปก็เปล่าประโยชน์เพราะว่า
อืม
ผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะผู้ที่สั่งการทั้งหลายให้รัฐประหารก็ดีให้ให้ ใช้ความรุนแรงต่อประชาชนก็ดี ก็ได้รับนิรโทษกรรมไปแล้ว
ค่ะ
นี่เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับ เกี่ยวกับการที่รัฐจัดการกับประชาชน
อืม
พอเหตุการณ์ เมษาพฤษภาปีห้าสามเนี่ย การรัฐประหารได้เกิดมาก่อนแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่กันยาสี่เก้า
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ได้เกิด กระบวนการที่เป็นการต่อเนื่องจากรัฐประหารและทำให้
อืม
ประชาชนไม่พอใจ ได้มีการต่อต้านคัดค้านรวมถึง ไม่เห็นด้วยกับการที่มีการล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งและเรียกร้องให้มีการยุบสภา
ค่ะ
นำไปสู่การ ใช้กำลังจัดการกับประชาชน
อืม ค่ะ
ก็เหตุการณ์รัฐประหารกับการ ทำให้ประชาชนเสียชีวิตบาดเจ็บล้มตายเนี่ยมันห่างกัน ห่างกันถึงสี่ปี
สี่ปีค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นกระบวนการต่อเนื่องที่ทำให้มีความเสียหายแล้วก็
ค่ะ
มาถึงวันนี้เราก็พบว่า ยังไม่มีการค้นพบความจริงยังไม่มีการ มีการนิรโทษ นิรโทษกรรมผู้ทำรัฐประหารไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่า ผู้ที่จัดการกับประชาชนก็ดีหรือใครจะผิดบ้าง ในเหตุการณ์เดือนเมษายนพฤษภาปีห้าสามเนี่ยยังไม่มีการนิรโทษ แต่ว่า ก็ไม่มีการค้นพบความจริง
ค่ะ
นะเหมือน เหมือนกับว่า ได้มีนิรโทษนิรโทษกรรมไปแล้ว
ค่ะ
โดยเฉพาะเหมือนกับว่าได้นิรโทษฝ่ายรัฐไปแล้ว
อืม
ก็คือก็คือทำเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าทำไปก็ไม่เห็นมีประโยชน์เพราะว่านิรโทษไปแล้วคล้ายๆอย่างเหตุการณ์หกตุลาแต่จริงๆไม่ได้คิดไม่ได้พูดอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นความเหมือนกันต่างกันเฉพาะในส่วนที่จะไปเกี่ยวกับ การที่รัฐจัดการกับ รัฐจัดการกับ
ความจริงค่ะ
ประชาชนที่มีความเห็นแตกต่าง
ค่ะ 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 ในพูดถึงการนิรโทษกรรมรัฐประหารนี้ที่คุณจตุรนต์พูดถึงหมายถึงว่าที่อยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับ สองห้าห้าศูนย์ แล้วก็รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว สองห้าสี่เก้า ด้วยใช่ไหมคะ
อยู่ในรัฐธรรมนูญชั่วคราว ด้วยและต่อมาก็มารับรองอีกครั้งในรัฐธรรมนูญปีห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งนั้นก็ถือเป็นการนิรโทษกรรมคณะผู้ทำรัฐประหาร
ครับครับนี่โทษผู้ผู้ทำรัฐประหารตอนผมเข้าใจว่าการรัฐประหารก็จะเกิด
ค่ะ ค่ะ
ขึ้น หลังจากการรัฐประหารแล้วนะ เพราะเป็นการ เป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับตนเองและต่อมาก็ยังมีโทษ
อืม
มีการรัฐประหารอีกครั้งในปีสองศูนย์ ซึ่งก็น่าจะมีการนิรโทษคณะรัฐประหารไปแล้ว
อืม
แล้วต่อมาเขาถึงได้มีการนิรโทษผู้เกี่ยวข้องทั้งหลาย
อ๋อ
ในเหตุการณ์หกตุลาซึ่งหมายถึง ก็บอกกันว่าจะการนิรโทษต่อ ประชาชนให้แก่ประชาชนแต่ความจริงก็คือ
ค่ะ
ผมทั้งผู้ที่ฆ่าประชาชน
อืมค่ะ
ซึ่งจะเป็นเจ้าหน้าที่บ้าง ชาวบ้าน ชาวบ้านที่ถูกปลุกปั่นมาเตรียมการมาจัดตั้งมาอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้รับนิรโทษไปเป็นหลักแต่ว่าแต่ว่า
ค่ะ
ประชาชนซึ่งก็ไม่ได้ทำผิดอะไรอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
แต่ถูกดำเนินข้อหาร้ายแรงกันอยู่หลายคน
ค่ะ
ก็เป็นอันได้รับนิรโทษกรรมไปด้วย
ค่ะ
อันนั้นนั่นคือเหตุการณ์หกตุลา
อืม เพราะฉะนั้นรูปแบบที่ที่มีการนิรโทษกรรมผู้สั่งการในเหตุการณ์ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า แล้วก็ผู้ชุมนุมทางการเมืองหรือว่าประชาชนผู้ได้ถูกจับกุมไปในขณะนั้นเนี่ยก็คล้ายๆกันกับข้อเสนอพรบปรองดองที่ พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินได้เสนอไปในเมื่อเร็วๆมานี้ใช่ไหมคะรูปแบบคล้ายๆกันคือคือนิรโทษกรรมให้ทั้งหมด พร้อมกันใช่ไหมคะ
แต่ว่ารูปแบบคล้ายกันก็ได้แต่ว่าในพรบปรองดองเนี่ย มันมีเหตุการณ์ทางการเมืองหลายเหตุการณ์
ค่ะ
กรณีหกตุลาเขานี่ผู้ที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์หกตุลา
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้พอมา ข่าวพรบปรองดองเนี่ยเนื่องจากมีหลายเหตุการณ์ก็มีผู้เกี่ยวข้อง คำว่าผู้เกี่ยวข้องมีทั้งฝ่าย ฝ่ายรัฐ ฝ่ายประชาชน
ค่ะ
ฝ่ายรัฐกับฝ่ายประชาชนนี้ก็มีลักษณะสลับกันไปสลับกันมา
อืม
เพราะว่ามีการผลัดกันเป็นรัฐบาลอยู่ด้วย
ค่ะค่ะ
แล้วก็ผลัดกันผลัดกันเป็นผู้ชุมนุม
ค่ะมีกลุ่มผู้ชุมนุมหลายกลุ่มด้วยนะคะ
นะ เพราะฉะนั้น ก็เลยมีความซับซ้อนขึ้น
ค่ะค่ะ
ว่า
อืม
ว่าการนิรโทษในลักษณะนี้เนี่ยมันก็ ไม่เหมือนกับการนิรโทษให้ให้ประชาชนตอนหกตุลา
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ไม่เหมือนกับการนิรโทษในการรัฐประหาร
อืม ค่ะ
ในการรัฐประหารมักจะนิรโทษตัวเองไปแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ใครก็จะไปสอบถามพูดว่าไม่ถูกต้องที่นิรโทษตัวเองอะไรก็ไม่ค่อยพูดกัน
ค่ะ ค่ะเพราะ
แต่ว่าในกรณีพรบปรองดองนี้ มันก็จะมามีปัญหาเรื่อง นิรโทษตนเองหรือไม่ นิรโทษใครบ้างอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมี มีบังเอิญมีหลายเหตุการณ์ด้วยและมีความต่อเนื่องเหตุการณ์มันไม่ใช่เป็นวันเดียว
อืม ค่ะ มี
เวลาจะพูดก็ต้องเป็นเหตุการณ์ทางการเมืองตั้งแต่เมื่อนั้นถึงเมื่อนี้หรืออะไรแบบนี้
ค่ะ
แต่หกตุลาเนี่ยเป็น เวลาเขาพูดถึงเขาก็จะพูดถึงตั้งแต่วันที่เช่นวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดหรืออะไรแบบนี้สมมติสมมตินะผมจำรายละเอียดได้
ค่ะ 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 ซึ่งในการแถลงข่าวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณจตุรนต์ได้เสนอว่าน่าจะมีการนิรโทษกรรมให้กับผู้ชุมนุมทางการเมืองก่อนใช่ไหมคะ
ครับครับคือคือครับครับ
สำหรับเหตุการณ์เมษาพฤษภาห้าสาม ค่ะ
คือคือเนื่องจากมันมันซับซ้อน
ค่ะ
เหตุการณ์ทางการเมืองมันมีหลายเหตุการณ์แล้วก็ ความเห็นเกี่ยวกับว่าควรจะนิรโทษใครบ้างเนี่ยในส่วนที่เกี่ยวกับแกนนำหรือระดับผู้รับผิดชอบหมายถึงถ้าฝ่ายรัฐก็เป็นรัฐบาลก็ดีเจ้าหน้าที่ระดับสูงก็ดี ฝ่ายประชาชนเป็นแกนนำอย่างเงี้ย
ค่ะ
หลายฝ่ายยัง เห็นไม่เห็นด้วย
ค่ะ
รวมทั้ง ผู้ที่จะได้รับนิรโทษเองเช่น ฝ่ายค้านปัจจุบันก็จะบอกว่าไม่ต้องมานิรโทษตนเองในฐานะที่เคยเป็นรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ที่อาจจะถูกกล่าวหาอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องนิรโทษ
ค่ะ
แกนนำนปชก็บอกว่าไม่ต้องนิรโทษ
ค่ะ
ตัวเองอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นผู้ที่จะได้รับนิรโทษเองก็ยังบอกว่าไม่ต้องมานิรโทษผมไม่มานิรโทษตัวเองอะไรอย่างนี้ มันก็ทำให้ เรื่องนี้ก็จะคาราคาซัง
อืม ค่ะ
ถ้าจะนิรโทษ คนก็เสนอว่าต้องผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็นอะไรหลายขั้นตอนนะ
ค่ะ
นิรโทษนิรโทษหรือไม่ก็ต้องฟังหลายฝ่ายซึ่งก็มีเหตุผลอยู่ว่าควรจะฟังหลายฝ่ายแล้วก็ถ้าสรุปบทเรียนจากหกตุลาก็คือ ถ้าสักแต่นิรโทษไป แล้วก็ไม่ต้องค้นหาความจริงกันอีกว่าใครผิดใครถูกเลยเนี่ย
อืม
มันก็ไม่มีหลักประกันอะไรหรือมันก็ยิ่งทำให้ไม่มีหลักประกันว่า จะไม่เกิดขึ้นอีก
ค่ะ
นะ แกนนำตอนนี้โทษไปวันนี้วันรุ่งขึ้นก็อาจจะนำการชุมนุมมาอีกเช่นสมมติว่าจะไป ปิดล้อมอะไรไปยึดอะไรหรืออะไรก็ตาม
ยึดสนามบิน ค่ะ
จะเกิดขึ้นในวันรุ่งขึ้นแล้วจะทำกันยังไง
เออค่ะค่ะ
นะทีนี้ก็เลย ผมก็เลยเสนอว่า ก็ฟังความเห็นหลายๆฝ่ายมาด้วยเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเรานิรโทษให้ประชาชนที่ไม่ใช่แกนนำที่โดยอาศัยหลักเหตุผลว่าใช้ยุติธรรมเชิงสมานฉันท์ใช้ว่าผู้ที่เข้ามาชุมนุมด้วยวัตถุประสงค์ทางการเมืองไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อต่อจะทำลาย
อืม
ชาติบ้านเมืองอะไรนะแต่ว่าเหตุการณ์พาไปด้วยอะไรด้วยเนี่ยแล้วก็เพื่อให้คนเหล่านี้ได้
ค่ะ
ได้มาอยู่ในสังคมตามปกติ ก่อนนิรโทษคนส่วนนี้ซะก่อนซึ่งซึ่ง
ค่ะ
ในแง่พรรคการเมืองผมคิดว่าก็ไม่น่าจะขัดข้อง
อืม
กันแล้วก็ในแง่แกนนำ ทั้งแต่ละฝ่ายก็ไม่น่าจะขัดข้องที่จะนิรโทษให้ประชาชน
ค่ะซึ่ง
ก็ดึงเฉพาะเรื่องนี้มานิรโทษเสียก่อน
ค่ะ
แล้วเรื่องอื่นค่อยว่ากัน
ค่ะ โดยวิธีการแล้วก็คงจะต้องเป็นในรูปแบบของพรบนิรโทษกรรมเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
การนิรโทษในประเทศไทยก็ ก็โดยมากก็ใช้พรบ
ค่ะ
นอกจาก
ค่ะ
การยึดอำนาจมักจะใช้ประกาศของคณะ รัฐประหารบ้างใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวแต่แต่กรณีแบบปัจจุบัน ก็ต้องใช้เป็นพรบ
ค่ะ ค่ะ ในอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะเรียนถามนะคะ ก็คือเรื่องของกระบวนการในการค้นหาความจริงนะคะ ซึ่งในการแถลงข่าวคุณจาตุรนต์บอกว่ายังน่าจะค้นหาเดินเดินหน้าต่อในเรื่องของการค้นหาความจริง หมายความว่าควรจะมีคอปอีกชุดหนึ่งชุดใหม่ขึ้นมาโดยรัฐบาลนี้หรือเปล่าคะ
คือจะมีหรือไม่นี่ผม ก็ ไม่ ไม่ อยากจะฟันธงลงไปนะแล้วก็ผมรู้สึกว่า
ค่ะ
ถ้ามีกรรมการแบบชุดใดชุดหนึ่งขึ้นมาแล้วไปคาดหวังว่าจะเป็นกรรมการที่เป็นกลางคนเชื่อถือสรุปอะไรออกมาแล้วทุกฝ่ายก็จะเชื่อยอมรับกันหมด ไม่ได้
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าที่สำคัญก็คือ เรายังไม่พบความจริง
อืม
ความจริงในที่นี้เนี่ย ในส่วนที่กระบวนการยุติธรรม ปกติเขาจะทำกันไปเขาก็จะทำกันไป
ค่ะ
นะแต่ว่าความจริงเนี่ยยังรวมถึงเรื่องว่าใครผิดใครถูกแบบ เช่นเชิงนโยบาย เชิงหลักการนะ นโยบายในการชุมนุมข้อเรียกร้องของการชุมนุมการตัดสินใจในการชุมนุมการสั่งการ
ค่ะ
ฝ่ายรัฐบาลก็คือ สั่งการไปยังไง ได้ระงับเหตุการณ์หรือไม่อะไรเหล่านี้เนี่ยมันเป็นผมเข้าใจว่าในในทางมาตรฐานสากลเมื่อเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงที่มีรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องและมีคน บาดเจ็บล้มตายจำนวนมากเนี่ยเขาน่าจะมีการค้นหาความจริงนี้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้วิธีการก็คือ ผมคิดว่าใช้วิธีส่งเสริมให้มีการ ค้นหากันให้มากขึ้น
อืม ค่ะ
เช่นถ้ามี รัฐบาลถ้าถ้าคนจะมาขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลว่าขอความร่วมมือขอให้ช่วย สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความร่วมมือของงบประมาณบ้างอะไรแบบนี้
ค่ะค่ะ
รัฐบาลอาจจะทำ ที โอ อาร์ ก็ได้อาจจะตั้งเป็นประเด็นขึ้นตั้งเป็นเงื่อนไขขึ้น
ค่ะ
แล้วนักวิชาการก็ดีนักเคลื่อนไหวก็ดีใครก็ตามอยากจะค้นหาความจริงก็ให้ส่งเสริมให้ทำ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นำมารวมแล้วก็ให้สังคมได้เรียนรู้
ค่ะ
แทนที่จะไปหวังว่ามีคณะไหนมาสักคณะหนึ่งแล้วก็ออกมาปั๊บสังคมทั้งสังคมบอกว่าโอ้แน่นอนถูกต้องแล้วอะไรมันคงไม่เกิดขึ้นนะในในภาวะที่สังคมมีความ แตกต่างกันมากแบ่งเป็นขั้วเป็นข้างอย่างทุกวันนี้
ค่ะ แล้วบทบาทของผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศล่ะคะ ควรจะนำมาให้มากขึ้นไหมคะ ในการค้นหาความจริงของไทย
ผมคิดว่าควรจะนำครับควรจะนำมาที่ผ่านมาอย่างคอปเขาก็นำมาผมก็มีโอกาสได้พบได้คุยด้วยบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคอปเขาคงคุยมากกว่าผมหรือคนอื่นที่มาที่คอปเชิญมาหรือฝรั่งเขาเชิญไปเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าน่าเสียดายที่คอปนำเอาความเห็น ประสบการณ์ของต่างประเทศมาเปิดเผยเผยแพร่เนี่ย น้อยไปหน่อยโดยเฉพาะ ในส่วนของรายงาน ความจริงน่าจะมีภาคผนวกหรืออะไรที่ให้เปรียบเทียบให้เห็นว่าต่างประเทศเขาทำกันยังไงในในกระบวนการปรองดองหรือในการค้นหาความจริง นะทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยผมยังคิดว่าถ้าใครจะค้นกันต่อน่าจะหา ข้อมูลจาก จากต่างประเทศมาให้มากขึ้นโดยเฉพาะ
ค่ะ
ขั้นต้นที่สุดเลยก็คือ มาตรฐานสากลในการค้นหาความจริงกรณีที่มีการมีมีเอ่อเกิดความรุนแรงโดยมีรัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง
ค่ะ
เขาจะต้องค้นหาอะไรกัน
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่ากระบวนการยุติธรรมปกติเนี่ย อาจจะไปไม่ถึงนะเช่นเวลานี้เท่าที่เห็นดำเนินคดีกันอยู่ก็เป็นการดำเนินคดีชันสูตรพลิกศพกันเป็นรายๆใช่ไหมแล้วจะไปฟ้องเป็นรายๆ
ค่ะอืม ค่ะ
ทีนี้เท่าที่ดูในต่างประเทศเนี่ยเขาสรุปกันแบบว่ารัฐบาลทำผิดหรือไม่
อืม
นะผู้ชุมนุม ขบวนการในการชุมนุมผิดหรือถูกอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
กรณีอย่างนี้อาจจะไม่มีการฟ้องโดยกระบวนการยุติธรรมแล้วก็เลยไม่มีการตัดสิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันอย่างนี้เป็นต้นนะนอกนั้นก็คือกระบวนการในการปรองดอง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเราควรจะเรียนรู้จากต่างประเทศ มากกว่านี้
ค่ะ ค่ะ ก็เวลาช่างน้อยเหลือเกินนะคะ ยังไงจะต้องเรียนเชิญคุณจตุรนต์มาพูดคุยกับเราอีกในรายการถอดสลักข่าวนะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวกลับมาพบกับถอดสลักข่าวในช่วงสุดท้ายกันนะคะ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทสผและ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
ค่ะ กลับมาพบกับถอดสลักข่าวในช่วงสุดท้ายนะคะ วันนี้นะคะข่าวต่างประเทศที่จะนำมาเสนอนะคะ ก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัติเกี่ยวกับความผิดนะคะ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งหรือว่า Computer Crime Act นะคะซึ่งในหลายๆประเทศนั้นก็ได้มีการนำพรบทำนองนี้นะคะมาใช้กันนะคะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศฟิลิปปินส์ที่น่าสนใจที่อยากจะพูดถึงวันนี้นะคะเนื่องจากว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะคะศาลสูงประเทศฟิลิปปินส์ได้ระงับการใช้กฎหมายพระราชบัญญัติการป้องกันความผิดทางไซเบอร์ สองพันสิบสอง แล้วนะคะ โดยเป็นการประกาศระงับใช้เป็นการชั่วคราวนะคะหลังจากที่ได้มีการคัดค้าน จากผู้ที่วิจารณ์ว่ากฎหมายดังกล่าวเป็นการจำกัดเสรีภาพในการแสดงออก โดยกลุ่มผู้คัดค้านนะคะ เช่น นายเรนาโตเรเยสนะคะเลขาธิการองค์กรฝ่ายซ้ายพันธมิตรผู้เพื่อความรักชาติใหม่นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ยื่นคำร้องขอให้มีการมีคำสั่งระงับชั่วคราวของศาลนะคะ โดยนายเลเยสนะคะได้กล่าวว่าการระงับคำสั่งการมีคำสั่งระงับชั่วคราวนะคะของศาลสูงนั้นถือเป็นชัยชนะอันสำคัญสำหรับเสรีภาพพลเมืองค่ะ โดยที่ กฎหมายฉบับใหม่นี้นะคะหากใช้ต่อไปนั้นก็จะทำให้มีการหมิ่นประมาทนะคะจะทำให้มีการ เอาผิดนะคะกับผู้ที่ ใช้ข้อความนะคะบนออนไลน์นะคะสังคมออนไลน์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของข้อความใน Facebook Twitter หรือว่าบล็อกเกอร์ต่างๆนะคะจะมีการจับกุมนะคะโดยโทษของการพิพากษาเอ่อการจับกุมนั้นนะคะอยู่ที่สูงสุดถึง สิบสอง ปีค่ะ แล้วก็ โดยพรบฉบับนี้นะคะของทางฟิลิปปินส์นั้นได้ให้อำนาจกับเจ้าหน้าที่รัฐในการค้นหาและดึงข้อมูลจากบัญชีออนไลน์ส่วนตัวของประชาชนด้วยนะคะการบังคับใช้พรบคอมพิวเตอร์ของฟิลิปปินส์นี้นะคะก็ทำให้เกิดการประท้วงโดยนักกิจกรรม นิรนามจำนวนมากนะคะโดยเข้าไปแฮ็กนะคะในเว็บไซต์ของรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มนักข่าวได้รวมตัวกันเดินขบวนคัดค้านการที่จะใช้พรบคอมพิวเตอร์นี้ต่อไปนะคะ สำหรับ เลขาธิการองค์กรฝ่ายซ้ายเพื่อความรักชาติใหม่นี้นะคะที่ ชี้ให้เห็นนะคะบอกว่า ชัยชนะอันสำคัญของเสรีภาพพลเมืองนะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องมีเสรีภาพในเรื่องของคอมพิวเตอร์สหภาพนักข่าวแห่งชาติฟิลิปปินส์ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าการต่อสู้ กับพลังของความมืดนะคะของเผด็จการรัฐธรรมนูญนั้นได้ถดถอยลงไปนะคะแล้วก็การต่อสู้นั้นได้กลับมาอยู่ในโลกไซเบอร์เพราะฉะนั้นการใช้พรบคอมพิวเตอร์นี้นะคะก็อาจจะทำให้เป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพในการต่อสู้กับอำนาจเผด็จการได้ศาลสูงมีคำสั่งระงับการใช้กฎหมายชั่วคราวเป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ในประเทศไทยเราเองก็ยังมีพรบความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะซึ่งในกลุ่มนักกฎหมายนะคะเพื่อสิทธิมนุษยชนอย่างเช่น ไอ ลอ นะคะกลุ่ม ไอ ลอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นั้นนะคะก็เคยได้ออกมา คัดค้านพรบคอมพิวเตอร์ฉบับใหม่นะคะที่ทาง ไอ ซี ที เคยพยายามจะนำเสนอที่จะเป็นการใช้อำนาจจนเกินขอบเขตต่อเสรีภาพของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพบกับดิฉันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ